สวัสดีครับผมในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของตัว Bootstrap 5 ที่เราใช้กันมาก่อนนะครับผม ในตอนแรกเนี่ยที่เราได้เริ่มเรียนกันมาเนี่ยเราจะใช้ในส่วนของเวอร์ชัน Alpha 1 นะครับผมดังนั้นตอนนี้เนี่ยมันพัฒนาไปที่ Alpha 3 แล้วนะครับซึ่งในวิดีโอนี้เราจะมาเปลี่ยนโครงสร้างกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าในส่วนของตัว Alpha 3 เนี่ยมันได้ทำการ bundle ในส่วนของ Popper แล้วก็ Bootstrap JS เนี่ยเข้าด้วยกันนะครับเป็นลิงก์เดียวนะดังนั้นมันจะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับผมโอเค ทีนี้นะครับตัวในส่วนของเวอร์ชันนะครับที่ทำการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะมีด้วยกันประมาณ4ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของเวอร์ชัน Alpha ที่เราได้ใช้งานกันอยู่นะถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Beta นะครับตัวที่3เนี่ยจะเป็นในส่วนของ RC หรือ Release Candidate นะครับผมตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นส่วนของตัวปล่อยให้ใช้งานได้เต็มที่แล้วนะครับก็คือเป็น Stable นะครับผมซึ่งตอนนี้เราอยู่ในส่วนของอันที่ 1 ก็คือ Alpha ดังนั้นเวลาที่เราจะเข้ามาใช้งานในส่วนของตัว Bootstrap 5 Alpha เนี่ยเราต้องพึงระลึกไว้เสมอเลยว่ามันจะมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะแล้วบ่อยและถี่ นะครับเพราะว่ามันอยู่ในแค่ Alpha เองนะครับยังไม่ได้ขึ้น Beta เลยยังไม่ได้ขึ้น RC นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Stable ถ้าเกิดเป็น Stable เนี่ยมันก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับก็จะมีการแก้บั๊กนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้แก้เยอะมากแก้มหาศาลด้วยนะบางทีสิ่งที่เราใช้ไปอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้ใช้งานในตัวเวอร์ชันถัดไปเลยนะครับผมจะมายกตัวอย่างให้ฟังเวลาที่เราใช้งานตัวนี้นะครับถ้าเป็นรุ่น Alpha ให้เราเข้ามาที่ Doc ของมันนะครับแล้วก็เลือกไปที่ในส่วนของ Migration นะตัว Migration เนี่ยมันก็จะบอกนะครับว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยในแต่ละ Alpha เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างซึ่ง ที่มีผลกระทบต่อคอร์สเรียนนี้ที่เราได้เรียนกันมาเริ่มต้นเนี่ยก็คือในส่วนของตัว button นะครับ button ตัวนี้นะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะใช้ในส่วนของตัวปุ่มยาวๆเนี่ยเราจะใช้เป็น btn block นะครับ เห็นไหมเราใช้เป็น btn block กลับกลายเป็นว่าพอมาในเวอร์ชันนี้แล้วเนี่ย Alpha 3 เนี่ย มันก็ดันเปลี่ยนยกเลิกไม่ให้ใช้แล้วนะครับจะให้ใช้เป็น display grid แทนนะครับผมดังนั้นเราก็ต้องใช้เป็นตัว D แล้วก็ขีด grid ประมาณนี้นะแล้วก็ใช้ gap ตรงนี้สำหรับเว้นระยะห่างนะครับของปุ่มนะโอเคเราก็ต้องเข้าใจกันตรงนี้ก่อนว่าถ้าวิดีโอนี้อัดไปแล้วเนี่ยในอนาคต มีนักเรียนใหม่ๆเข้ามานะครับเวอร์ชั่นไปยันถึง RC หรือ Stable แล้วเนี่ยพึงระลึกไว้เสมอว่าทุกคนจะต้องเข้ามาอ่านนะครับเข้ามาดูว่าตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปถึงไหนแล้วเวอร์ชั่นต่างๆคลาสต่างๆที่เราใช้เนี่ยมันยังใช้ได้ไหมถ้าใช้ไม่ได้หน้าเว็บมันจะแบบแสดงผลผิดพลาดนะครับเดี๋ยวผมจะมาแสดงให้ดูนะ แล้วก็ถ้ามีคลาสไหนที่ใช้ไม่ได้หรือถูกยกเลิกเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปโพสต์ใต้วิดีโอนั้นๆนะครับ ว่าตอนนี้เราต้องกลับไปใช้อะไร เราต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ถ้ามีปัญหาสมมุติว่าเรียนไปแล้วเนี่ยมีปัญหานะครับ ให้เราเลื่อนดูใต้วิดีโอนะครับ ว่าผมได้พูดเกี่ยวกับการแก้ไขเวอร์ชันไว้หรือไม่นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้ดูกันนะครับว่า เวลาที่เราจะแก้ไขในส่วนของตัว Bootstrap 5 เนี่ยให้เป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ย เราจะทำไงได้บ้างนะครับ โอเค ให้เข้าที่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Home นะ เราจะใช้เป็น CDN นะครับ เพื่อที่ง่ายต่อการแก้ไขนะ ให้เรา Copy CDN มาได้เลยครับ Copy แค่ HTTP นะครับ ไม่ต้อง Copy หมดนะ โอเค Copy แค่นี้พอนะครับ ถึง CSS นะอ่ะแล้วเราก็เปิดในส่วนของตัวโค้ดของเราขึ้นมา ที่เราได้ทำไว้นะครับผม ทีนี้พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ให้เรามองไปที่ตัว CSS นะครับ CSS ของเรานะครับ bootstrap.min.css นะ แล้วก็ลบทิ้งนะครับ แล้วก็วางแทนที่มันลงไปนะ มันก็จะเป็นในส่วนของ cdn.js deliver นะครับ แล้วก็ .net npm bootstrap 5 alpha 3 ประมาณนี้นะครับ อนาคตอาจจะเป็น rc ก็ได้ หรือจะเป็น beta ก็ได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ทีนี้นะครับ ตัวในส่วนของ Bootstrap ตัว Bootstrap เนี่ย มันจะเป็น bundle นะครับ 2 ตัวรวมเข้าด้วยกันแล้วนะ เราไม่ต้องเอาแยกแล้วนะครับ ให้เรา copy ไม่ได้เลย แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับ เราจะเห็นได้ว่า JavaScript and dependency ตรงนี้ใช่ไหม ตัว popper เนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าถูกยุบรวมมาใน bootstrap.js แล้วนะ มันจะเป็นไฟล์ bundle นะครับ ก็คือรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันให้เหลือไฟล์เดียวนะครับ เราจะง่ายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะ โอเคครับ นี่คือการแก้ไขนะ แล้วเราไปดูผลลัพธ์นะครับ เมื่อเราอัปเกรดในส่วนของตัว Bootstrap แล้วเนี่ย หน้าเว็บมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้หน้าเว็บเดิมนะครับ ที่ใช้ในส่วน Alpha 1 นะ ผมจะทำการ refresh นะครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือ ปุ่มมันพังเห็นไหมครับ ที่ผมบอกก่อนหน้านี้ครับว่ามันยกเลิก btn block แล้ว แล้วเราใช้อะไรล่ะ เราก็ใช้ตามที่มันบอกได้เลยนะครับผม ให้เราเข้ามาที่ตัว doc ตรงนี้นะครับ ในอนาคตอาจจะเป็นเวอร์ชันอื่นนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีปัญหาเรียนไปแล้ว เอ้ย มันไม่ได้อะแสดงว่าเป็นที่เวอร์ชันแน่ๆนะครับผม โอเค ก็คือให้เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ button ตรงนี้นะ ซึ่งคนอื่นก็เวอร์ชันอื่นๆ ก็ให้ดูตัวถัดไปนะครับผม ทีนี้ผมจะเข้าไปที่ grid โอเค ผมจะเลือกมาที่ในส่วนของ block button นะครับผม ตัวนี้เราจะมาใช้แทนในส่วนของ display block นะ โอเค ให้เราใช้ในส่วน display grid ตรงนี้นะครับ อ่ะ เรา copy มาไว้ก่อน โอเค วิธีการก็คือว่าให้เราเปิดโค้ดในส่วนของตัวบล็อกขึ้นมานะครับ อ่ะ ตัวบล็อกขึ้นมา ทีนี้ให้เรามาที่ในส่วนของ read more นะครับ ทุกๆ อันเลยนะ เรามีเยอะมากเลยครับ read more ของเรานะ มีทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะครับ มาเรามาทำตัวแรกกันก่อนนะ บทความของเราก่อน ในตัวแรกเนี่ย เราใช้เป็น btn block ใช่ไหม เราก็ลบทิ้งครับ เพราะว่าเราใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราลบ display block ออกไปเนี่ย ค่าของ tag A เนี่ย มันจะเป็น inline element นะครับ ดังนั้นมันจะไม่ยืดตัวเองให้ยาวที่สุดแล้วนะ พอมันไม่ยืดตัวเองให้ยาวที่สุด มันก็คือจะมาค้างๆโดเดอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องใส่ div ให้มันนะครับ ซึ่ง div เนี่ยมีคุณสมบัติเป็น block level element นะครับ มันจะยืดตัวเองให้ยาวที่สุด แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่เสมอนะ เราลอง refresh ดูครับ เห็นไหมว่าตอนนี้มันขึ้นบรรทัดใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ยืดตัวเองให้ยาวที่สุดแล้วนะครับ ดังนั้นข้างในเนี่ยมันยังเป็นในส่วนของ inline อยู่นะครับ ดังนั้นเราจะมาใส่คลาสนะครับ แล้วก็บังคับมันว่าโอเคให้คุณเป็น display grid นะ อ่ะ เราลองมา run ดูครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ยาวเรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้ครับ ทีนี้ตรง mt2 เนี่ยก็คือ margin top 2 เนี่ยเราไม่ใช้ตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราย้ายมาตรงนี้แทนนะ โอเค นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็คือสวยงามใช้ได้เหมือนเดิมเลยนะครับผม โอเค ทีนี้เราจะมาแก้ทุกๆอันเลยนะ วิธีการก็คือตั้งสติให้ดีนะครับผม ให้เรา Copy ในส่วนของตรงนี้นะ แล้วก็กด Copy มา แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็วางนะครับ ทีนี้ค่อยๆวางไปทีละตัวครับผม อย่าลักไก่วางทีหลาย ๆ อันนะ เดี๋ยวจะงงนะครับ อ่ะ วางทีละตัวแล้วกันผมจะไม่ลักไก่ละ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกันนะครับผม โอเค ผมวางทุกอันเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้กลับมานะครับ refresh นะครับ โอเค เห็นไหมก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ Bootstrap 5 เวอร์ชันใหม่ได้แล้วนะ โอเค ในอนาคตนะครับ ถ้ามีเวอร์ชันใหม่กว่านี้ แนะนำให้อัปเกรดตามเลยนะครับ เราจะได้รู้ว่ามันมีอะไรอัปเกรดบ้าง หรือสิ่งที่เราเขียนเนี่ยมีอะไรผิดไหม หรือมีอะไรเพิ่มเติมมาให้เราได้ใช้งานบ้างนะครับ วิธีการให้เข้ามาอ่านที่ doc นะ แล้วก็เลื่อนที่ migration ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองอ่านลองทำความเข้าใจดูว่า เอ๊ะคลาสตรงนี้เราเคยใช้งานนี่ อ้าว มันถูกลบไปแล้ว โอเค แล้วเอาอะไรมาแทนล่ะ เขาก็จะบอกมานะครับว่าใช้อะไรแทนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการใช้งาน gap ให้ดูนะครับผม สมมุตินะครับเค้กโอริโอตรงนี้เค้กไมโลตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมมี 2 ปุ่ม ผมสมมติว่ามี 2 ปุ่ม อ่ะ ผมมี 2 ปุ่มนะ โอเค ตอนนี้ปุ่ม 2 ปุ่มเนี้ยมันชนกันเห็นไหมเขาบอกว่า แนะนำว่าถ้าเกิดจะรักษาพวกระยะห่างต่างๆ ให้ใช้เป็น gap นะครับ โอเค ผมก็จะใช้ gap มา ผมก็จะวาง gap ลงไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ gap เนี่ยมันก็จะมีน่าจะเป็น 1 2 3 4 5 นี่แหละ เราลอง gap 1ดูก่อน gap 1นะครับ เห็นไหม ก็จะเริ่มเว้นระยะห่างแล้วนะครับผม หรือลอง gap 5เลยนะครับปึ๊บ เห็นไหมว่าตอนนี้มันก็จะเพิ่มระยะห่างของตัว button นะครับ ให้ระยะห่างมากขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับ padding margin อะไรข้างในแล้วนะครับ เราสามารถใช้ในส่วนของ gap ได้นะ โอเคอันนี้ผมก็ลบออกนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้นะ แล้วก็ปุ่มเนี่ยลบออกนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการเรียนรู้การใช้งาน Bootstrap 5 นะครับ อย่างยั่งยืนนะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยมีมาแน่นอนครับ Alpha 2 3 4 5 6 7 เหมือนตอนเวอร์ชัน Bootstrap 4 ครับ แล้วก็เป็น Beta แล้วก็เป็น RC แล้วค่อยเป็น Stable นะครับผม โอเค เรียนรู้ให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของเขานะครับ ว่าต้องใช้อะไรยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันวิดีโอถัดไปครับผม